ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนพบกับนัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์อีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้นัดกา แต่ถ้าทีมงานห่างๆของนัดนั่นแหละครับเนาะ ออกเลาะส่งท้ายปีเก่าสันเด้เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานหลายทั้งเช้าทั้งคืนก็อยากมีบรรยากาศรีแลกซ์ในแบบฉบับครอบครัวแหน่จักหน้อยพะนะก็เลยนึกถึง จุดหมายปลายทางมันเป็นสวนดอกไม้เบญจมาศห้าสีที่วัดธรรมกายเนาะพี่น้องเนาะก็เลยแต่พาครอบครัวลองไปเลาะจุดนั้นเป็นจุดแรกนะครับมื้อนี้น่าจะมีสามที่สี่ที่ในการเลาะนะครับถ้าติดตามทางเฟซมักหลายอันแม่บ้านข่อยนะพี่น้องเอ้ยสวนดอกไม้นะว่าแต่พืชสวนโลกอยู่เชียงใหม่ก็ให้ข่อยพาไปหม่องใดงามๆก็ให้ข่อยพาไปพะนะจักเป็นคนจังใดบุมักสีสันมักดอกไม้นี่แหละครับเนาะถ้ามามาให้ครบเด้อมันจะเป็นเบญจมาศห้าสีห้าจุดในการเช็คอิน ก็สิมีสีม่วง สีแดง สีแสด สีส้ม สีเหลือง สีขาวเนาะครับเนาะนี่ทางยาวเมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่ไหวบ่ไหวย่างบ่ไหวขึ้นรถดีกว่าขึ้นรถเลาะเอาดีกว่าโอ้ยตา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 ยสุดลูกหูลูกตาพี่น้องงามของเพิ่นอยู่เด้ล่ะ อ่ะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันเนาะครับมีโอกาสก็ไปเบิ่งครับใกล้ๆนี่เองแถวคลองหลวงปทุมธานีเนาะครับ วัดธรรมกายเนาะครับถ้าบ่ยึดติดกับสถานที่ก็ ไป หาความสำราญเซลฟี่ได้